ที่รักเออเขาไปดูหน้าปากซอยมาแล้วอะส้มตำมันหมดอะกินอะไรแทนอย่างอื่นได้ไหม
เอาอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะกินส้มตำนะเนี่ยเอาแบบนี้ก็แย่ดิอุตส่าห์ตั้งใจแล้วว่าแต่ร้านอื่นไม่มีหรอ
เออเขาก็พยายามหาหลายร้านแล้วนะที่รักแต่วันนี้สงสัยมะละกอมันหมดพันธุ์แล้วมั้งคือร้านส้มตำที่ไหนก็ไม่เปิดเลยอ่ะ
หืมก็เขาอะอยากกินส้มตำนี่นายทำไงอะ
เออเออเขาก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะถ้างั้นเดี๋ยวเขาสั่งแก๊ปให้ไหม
ฮะส้มตำถ้าสั่งมาจากร้านไกลๆอะกว่าพี่คนส่งเขาจะขับรถมาถึงที่นี่มันคงไม่อร่อยแล้วอะ
เออถ้าอย่างนั้นทำยังไงอ่ะไม่กินสักวันได้ไหมอ่ะวันนี้เราก็จะเล่นน้ำกันไม่ใช่หรอกินส้มตำแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลระวังนะ
อืมไม่เห็นจะเกี่ยวตรงไหนเลยฉันอะเป็นคนธาตุแข็งจะกินส้มตำจะกินเผ็ดยังไงก็ไม่มีทางท้องเสียหรอกนะ
เออถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวสั่งจากร้านใกล้ๆนะเดี๋ยวเขาจะบอกให้พี่คนส่งรีบขับรถมาส่งให้ตัวเองเลย
อืมอย่างนั้นก็ได้ฝากบอกเขาว่าให้รีบๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวรถล้ม
อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็นั่งรอกันอยู่ที่นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่นน้ำทะเล
อืมแล้วว่าแต่แถวนี้มีโรงพยาบาลไหมอะ
เอ่อโรงพยาบาลเหรอทำไมอ่ะตัวเองเป็นไร
คือว่าเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนรู้สึกว่าเจ็บเจ็บเจ็บเท้าอ่ะ
เอาแล้วทำไมไม่บอกเขาอ่ะยังจะให้พามาเล่นน้ำทะเลอีกแล้วไปทำยังไงล่ะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆถึงเจ็บเท้าได้
เขาก็ไม่รู้ว่าสงสัยเมื่อคืนน่าจะยิงเยอะไปหน่อยตั้งเจ็ดลูกยิงจนปวดตีนเลย
เออโอ้ยนี่จะล้อแมนยูทีมเขาใช่ไหมฮะ
ฮะก็นิดนึงน่ะก็ยิงเยอะอะปวดตีนไปหน่อย
เออน่าชนะแค่ครั้งเดียวทำเป็นโม้
<laughs> อ่ะก็ชนะตั้งเจ็ดลูก
เอ้ยพอได้แล้วเลิกพูดจะร้องไห้
อ้า
เออเอ้ยโอ้ย
โอ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
โอ้ยพอแล้วนะครั้งเดียวพอเสียวเกิน
ฮะเสียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออืมเสียวมากๆแต่มันก็มีที่น่ากลัวแล้วก็เสียวกว่านี้อีกนะ
หืมเล่นยังไงมีเสียวกว่านี้อีกเหรอ
อืม <laughs> ก็พอมีเครื่องเล่นอยู่ที่มันหวาดเสียวกว่านี้อ่ะ
อืมที่โดดน้ำลงมาเนี่ยก็เสียวมากแล้วนะยังจะมีอะไรที่จะเสียวมากกว่านี้อีก
ไอ้นี่เลิกพูดเรื่องแบบนี้เถอะนะฮะตอนนี้ฉันเดินเข้าฝั่งไม่ได้แล้วนะ
อ่ะเอ้าทำไมเข้าฝั่งไม่ได้
กลัวมันจะไปชี้หน้าคนอื่นเขาอะดิ
โอ้ยเล่นจัง
<laughs> นี่ลี่ฉันมีความสุขมากเลยนะที่ได้คบกับเธออะ
<laughs> อะไรเนี่ยจะเข้าหมดซึ้งเหรอ
เปล่าก็แค่อยากจะบอกอะว่าฉันมีความสุขมากๆเลยนะและไม่เคยรู้สึกผิดหวังในตัวเธอเลย
อืม <laughs> อืมฉันเองก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ฉันได้มาเจอนายนะแม็ก
เออ ที่เธอบอกว่ามีเครื่องเล่นอะไรเสียวกว่ากระโดดลงมาฉันว่าเราไปเล่นเครื่องเล่นนั้นกันไหม
เออพูดพูดว่าอะไรเนี่ยแม็กเล่นน้ำกันเร็ว
นี่แต่ฉันอยากเอ่อไปเล่นเครื่องเล่นนั้นน่ะแล้วก็อยากให้เธอไปด้วยนะ
นี่แม็กจะบ้าเหรอฮะ
นี่ลีมันไปไม่ไกลหรอกนะนั่นน่ะตรงซอกตรงนั้นเอง
นี่แม็กจะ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 จริงจริงจริงเหรอ
อืมฉันว่าเครื่องเล่นนี้มันตื่นเต้นดีนะน่าจะสนุกมากๆเลยล่ะ
อ่าแต่ว่ามัน
นี่ไปลองเล่นกันเถอะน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 ะ
ก็ได้
เออเอ้ยเอ่อรอด้วยดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตัวจริงเสียงจริงจริงๆด้วย
ใครอีกเหรอเนี่ยแฟนเก่าเธอเหรอ
ไม่ไม่ใช่นะฉันไม่รู้จักนะ
อ้าวแล้วงั้นนายเป็นใครเนี่ย
เออ <laughs> คือว่าผมเป็น เอฟ ซี ของน้องลี่เขานะครับ
เอฟ ซี
ใช่ครับผมติดตามน้องลี่มาตั้งหลายปีอยู่ดีๆน้องลี่ก็ปิดแอคเขาไว้ผมแม่เหมือนใจสลายเฮ้ยเก็บเงินมาตั้งนานไม่ได้เปย์น้องลี่สักทีครับ
เอ่ออะไรนะ
คือเมื่อก่อนนะครับพี่ผมมานะดูน้องลี่ทุกวันเลยน้องลี่อาจจะจำพี่ไม่ได้นะพี่ตั้งชื่อว่าไอหูยาวไง
เออไอหูยาว
ใช่พี่อะไปเปย์น้องทุกวันเลยไงในห้องอะและพี่ยังสมัครแอคล็อกของน้องไม่ว่าจะทวิตเตอร์ไม่ว่าจะ OnlyFans พี่สมัครทุกเดือน
อ่ะฮะอะอะไรนะ
นี่นี่นี่คุณรู้ไหมผมอะนะทั้งสมัครทั้งสนับสนุนน้องลี่เขาอะเดือนเดือนหนึ่งหมดไปตั้งเยอะอะพอพักหลังๆน้องลี่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ผมมีเงินเก็บเป็นแสนอะนึกดูดิ
เออนี่
นี่เธอยังมีความลับกับฉันอยู่อีกงั้นเหรอ
นี่ไม่ใช่ความลับอะไรนะแต่ว่าฉันว่าจะบอกนายแต่ว่ายังหาโอกาสบอกไม่ได้อ่ะ
ฮะแค่ตัวอีกแล้วอ่ะ
เออนี่คุยเรื่องอะไรกันอะคุยเรื่องผมก่อนดีครับนี่น้องลี่เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะกลับมาทำอีกล่ะครับพี่รอสนับสนุนอยู่นะ
คือคือว่าฉันไม่ได้ทำแล้ว
เอ้าทำไมล่ะเสียดายนะพี่มีเงินเก็บเป็นแสนเลยตอนเนี้ยพร้อมเปย์ให้น้องลี่ขอน้องลี่มาไลฟ์สดแค่นั้นแหละในแอปไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปย์ของขวัญเปย์หมวกเปย์ดอกกุหลาบเปย์ให้น้องทุกอย่างเลยจ้ะ
นี่ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำแล้วอ่ะไปได้แล้วไป
โอ้โหไม่ทำจริงแล้วเหรอ
ใช่ไปได้แล้วค่ะ
เฮ้ยเสียดายจัง
เออแม็กคือว่าฟังเราก่อนนะเออแม็กเดี๋ยวก่อนดิแม็กเออแม็ก ฟังกันก่อนนะ
ได้ คุยกันให้จบๆมีอะไรก็ว่ามามีอะไรอีกไหมที่เธอยังโกหกฉันบอกมาให้หมดสักทีดิวะ
เออคือคือว่าฉันก็อยากจะบอกนายอะแต่ว่าฉันก็ยังลังเลว่านายจะรับได้ไหมอะแม็ก
นี่ลี่ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้ววะว่ามีความลับอะไรในตัวเธอก็บอกฉันมาดิอย่าให้ฉันรู้จากคนอื่นมันเจ็บเว้ย
ก็ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกไปฉันจะต้องเสียนายไปการที่ฉันอยู่กับนายมันมีความสุขมากจนมันทำให้ฉันไม่อยากที่จะเสียนายไป
เธอก็เลยเก็บความลับของเธอไว้ทั้งๆที่เราสัญญากันแล้วเนี่ยนะ
เออฉันขอโทษนะ
เธอเล่ามาสักทีเถอะนะยังเหลืออะไรอีกที่ฉันไม่รู้อ่ะนี่สรุปเธออะไลฟ์สดโชว์ตัวเองและยังทำทวิตเตอร์ยังทำ OnlyFans เพิ่มด้วยงั้นเหรอ
เออ อืม
โอ้ย ทั้งที่เธอมีแฟนหลายคนเธอไปเป็นเด็กดิ้งเธอไปรับงานกับเพื่อนของฉันนี่เธอยัง <laughs> ไปทำอาชีพ ที่โชว์ให้ผู้ชายทั้งมากมายดูอีกอ่ะ <laughs> ฉันชักจะไม่ไหวแล้วนะเวลี่
แต่ว่า แม็กฉันฉันรักนายนะ
ฉันก็รักเธอเว้ยฉันก็รักเธอ แต่ทำไมเธอทำขนาดนั้นวะ สิ่งที่ฉันเจออ่ะฉันรู้สึกมัน มากเกินไปจนสมองฉันตื้อไปหมดแล้วอะลี่ตอนเนี้ย
ไหนนายบอกฉันว่านายรับได้ไง
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่เคยพูดแบบนั้นนะ แต่ฉันฉันไม่รู้อ่ะฉันรู้สึกว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้วะทำไมแฟนของฉันมันถึงได้ มีแต่เรื่องอะไรไม่รู้มากมายขนาดนี้อะมันเกินที่คนอย่างฉันจะรับได้จริงวะลี่
แม็ก
ฉันขอโทษนะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ